สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางช่อง 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ วันนี้ก็ นำสูตรดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับวันนี้มาแนะนำสูตร110หน่วยบน อีกสักหน่อยนะครับ ตัวเลข มี เปลี่ยนแปลงนิดนึงแต่ว่า ก็อยู่ในเล้งเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้ามันพลาดเราจะ หันเหไปทางไหนก็มาดูกันนะครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ มาดูสูตร110หน่วย เดิน ดีๆสักอีกหนึ่งสูตรนะครับ110หน่วยเนาะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเดินอยู่ที่26งวด เท่าๆกัน นะครับจับชุด3ตัวบนจะมากันไหม นะครับแล้วตัวตัดที่เราตัดจะมาตามที่เราตัดไหมนะครับถ้าใครชื่นชอบตัวไหนก็นำไปใช้งานนะครับ ส่วนแอดจะใช้ตัวตัด ตามสูตรเดิม10หน่วยบนของเรา มาตัดนะครับ ถ้าพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ10หน่วยบนเนาะ หลักร้อยนะครับ วิธีการคำนวณตามนี้เลยนะครับ นำไปใช้งานบวก1คงที่3 5 6 7 8 9ถ้าวิเคราะห์ตามสูตรที่เราวิเคราะห์คำนวณก่อนหน้านี้หลักร้อยเราชนที่049เพราะฉะนั้นถ้านำสูตรนี้มาเทียบก็จะเหลือ9ตัวเดียวเนาะ ท้ายคลิปเดี๋ยวจะนำมา จับให้ดูถ้า9มาตัวเดียว เทียบกับแต้ม3ตัวบนเนาะ แล้วก็หลัก10 4 6 7 9 0 2หลัก10ของเราเทียบชนก่อนหน้านี้ชนที่5กับ7เนาะ ก็เท่ากับว่าเหลือ7ตัวเดียวแล้วนะสมมติว่าถ้า9 7มานี่หลักหน่วยจะเป็นตัวไหน มาดูกันเนาะค่อยวัดกันท้ายคลิป ส่วนหลักหน่วย26งวด0 3 4 5 6อันนี้ไม่ชนเลยนะถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้เทียบชนหลายๆสูตรหลักหน่วยของเราชนที่781เนาะ ในนี้ไม่มี781เลยเพราะฉะนั้นหลักหน่วยนี้ค่อนข้างที่จะ ยากแล้วนะค่อนข้างยาก นะครับเราก็ต้องหาวิธีอื่นเพิ่มเติม นะคัดเน้นตัวไหน สมมุติว่าถ้า 0356 ในเนี้ยมาเนี่ย781 ไม่มาก็ต้องหาในนี้นะ จับคู่ชุด2ตัวบนไว้ก่อนนะ30 ชุดนะครับ ต้องขออภัยตัวเลขอาจจะเล็กลงเล็กลงเนาะ โดยการคำนวณกระดาษผิด นะครับก็ 40 60 70 90 00 20 ก็ไล่ไปตามนี้ นะครับ ตัวที่แต้มสี ก็ ชนที่10หน่วยบน นะครับ10หน่วยบนสูตร10หน่วยบนจับชุดไว้นะครับ ก่อนหน้านี้เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวที่มาที่ไป ก็คือชุดนี้10หน่วยบน ก็มี6556ด้วยนะ5775 51 50แต่ที่ตอนนี้แรกที่ตัดก็ใช้ หลักหน่วยสูตรนี้มาเทียบเนาะ แต่ว่า ถ้าสูตรนี้ ก็จะได้ตัวชนอยู่ที่3ชุด65 75แล้วก็05นะครับ ก็จะ เป็นตัวชนที่กลับกันก่อนหน้านี้เราจับได้57เนาะ อาจจะเป็นตัวกลับก็ได้นะครับ ไม่แน่ ทีนี้ มาดูอีกสูตรหนึ่งเอาเฉพาะ10หน่วยบนเดินยาวๆนะ นั่นแหละท่านคงจะชื่นชอบสูตรนี้นะ ไล่ไปตั้งแต่สูตรหลัก10นะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนวิธีการคำนวณตามนี้เลยไม่มีคงที่นะครับนี่ หลัก10หลักหน่วย10ล่าง หน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน่วยท้ายครั้งที่1แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่2บวกกันได้6 7สุดตั้งแต่งวดแรกนะ6 7จริงๆเดินยาวกว่านี้นะแต่ว่าก็ทำให้มันสั้นสั้นก็สัก30งวดแล้วกัน พอตัวเลข6ตัวนะครับก็เนี่ยเข้ามายาวๆอย่างนี้เลยนะครับ งวดสุดท้ายนี้นะครับงวดที่จะถึงมาใช้งานนี้ก็6 7 0 2 3 5นะครับ ถ้าใช้เฉพาะสูตรนี้ก็ยังชนที่7กับ5อยู่สำหรับหลัก10เนาะ5กับ7อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ชน3สูตร3สูตรก็ยัง7กับ5อยู่ นะแต่ถ้าเป็นชน4สูตรเนี่ยเขาจะเหลือ7ตัวเดียว อันนี้คือหลัก10นะครับหลัก10เนาะแผนให้ดูอีกทีหนึ่ง ถือว่าคำนวณให้ดู30งวดแล้วกันนะครับหลักหน่วยก็เช่นกันนะครับหลักหน่วยเช่นกัน30งวดเช่นกัน วิธีการคำนวณตามนี้เลยนะครับนี่ นะตัวเลข6ตัวเหมือนกัน นะครับยาวๆตั้งแต่270มานู่นเลย นะครับ ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับ งวดที่จะถึงนี้70 2 3 4 5นะครับ ถ้าเทียบกับสูตร3สูตรนี้ตัวเลขหลักหน่วยของเราชนที่781ก็จะเหลือ7ตัวเดียว นะ ถ้าใช้3สูตรก็จะเหลือ7ตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจับเฉพาะ3สูตรนี้ก็จะเป็น57นะครับ77นะครับ57กับ77เท่านั้นเอง ถ้าใครชอบเบิ้ลเนาะระวัง77นะครับ แต่ถ้าใช้สูตรนี้ เขาไม่มี ไม่ชน เพราะฉะนั้นก็ ต้องหาตัวอื่นมาเสริม ว่าจะใช้อย่างไรนะครับอันนี้ผ่านไปเนาะ10หน่วย2สูตร ถ้าใช้เฉพาะ2สูตรนี้ นะครับ จับคู่เมื่อสักครู่สูตรเมื่อสักครู่ เขาก็จะมี57ก็มีเนาะ ถ้าใช้3สูตร57 75 65คือตัวชน อันนี้จับเฉพาะตรงๆที่ชนกันนะครับนี่ เฉพาะตรงๆที่ชนกัน65 75 05เมื่อใช้ สูตร10หน่วยมาเทียบนะครับนี่ ก็จะตัวชุดนี้ชุดนี้และชุดนี้ นะครับเหลือ3ชุด พอเหลือ3ชุด ก็จับ3ตัวบนเลยนะครับ6 5 7 5แล้วก็05จับ3ตัวบนใช้หลัก ใช้ตัวเลขแต้มนะครับ แต้ม รวม3ตัวบนนะครับแต้มรวม3ตัวบนเนาะ มีแต้ม2แต้ม3แต้ม4แล้วก็แต้ม7แต้ม8แต้ม9ก็จะจับได้ประมาณนี้ ตรงๆนะครับ ทีนี้ ตัวเลข ถ้าเราใช้ สูตรหลักร้อยเทียบ แล้วเข้าแต้มด้วยก็จะเป็นชุดนี้905ชี้บอกก่อน905เข้าทั้งแต้มเข้าทั้ง10หน่วย นะ ถ้าใช้เฉพาะ2สูตรนี้เทียบกันนะครับ หลักร้อย4สูตรชนที่9 4สูตรชนที่9เราก็หาตัวที่น่าสนใจประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าจะ ทำแบบชุดเดียวก็น่าจะลำบากหน่อย เพราะฉะนั้นก็แต้มสี นิดนึง สูตรนี้ ชุดนี้ชนที่9หลักร้อยทั้ง4สูตร นะครับทั้ง4สูตรนะ แต่หลัก10หลักหน่วยจะ มาตรงไหมก็ลองติดตามกัน ทีนี้ ถ้าทั้ง4สูตร หลัก10ชนที่เลข7หลักร้อยพลาดล่ะเราก็ต้องมาดูตัวที่มีเลข7 7ก็เยอะเลยนะครับนี่ ก็จะเป็น75ทั้งนั้นเลยนี่75ทั้งนั้นเลย นี่ ทั้งหมดเลย นี่ เห็นไหม ถ้าหลักร้อยเราพลาดไม่ใช่เลข9นะครับ ก็จะเป็น075 175 275 575 675 775แล้วก็ แค่นี้นะแค่นี้สำหรับ3ตัวบนที่มีหลัก10คือเลข7ถ้าหลัก เราก็คิดว่าสูตรใดสูตรหนึ่งพลาดนะครับถ้า9มาไม่ใช่97นะครับ พอใช้แต้มเอา หลักหน่วย ไม่ชนเราก็ต้องไม่จับก็จะเหลือประมาณนี้นะ นี่ แต่ถ้า ดูใน สูตรนี้สูตรเดียว สูตรนี้สูตรเดียวหลักร้อย3 5 6 7 8 9 3 5 6 7 8 9 3 5 6 7 8 9ก็จะ ชุดนี้เข้า ชุดนี้เข้า น่าสนใจ อาจจะแต้มสีเต็มๆให้ นี่เข้า3 5 6ก็จะเป็น5 7 5เบิ้ลเบิ้ลน้ำหาม นะแล้วก็6 7 5นี่7 7 5เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือเปล่า นี่ อันนี้คือตัวแปรนะครับถ้าสมมติว่า หลักร้อยไม่มามาแค่หลักสิบ แต่ถ้าหลักร้อยมาหลักสิบไม่มา ประมาณนี้นะครับอาจจะดู ยุ่งๆนิดนึงนะครับตัวเลขไม่ค่อยแมทสักเท่าไหร่แต่ใครชอบชุดไหนก็ นำไปใช้งานนะครับแอดก็ มีหน้าที่เพียง คัดสรรแนะนำสูตรตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ให้ประมาณนี้นะครับชอบ สูตรไหนก็นำไปใช้งานนะครับทีนี้ ท้ายคลิปก็จะมี ให้ดูอีกสัก สูตรหนึ่ง เขาเรียกว่าหลักร้อย สมมุติว่าถ้าหลักร้อยชน4สูตรเป็นเลข9มานะครับ แล้วก็หลัก10เป็นเลข7ล่ะถ้า9กับ7มาด้วยกัน นะครับ หลักร้อยหลัก10เราได้9กับ7แล้วเนี่ย หลักหน่วยจะเป็นตัวไหนได้นะครับจับ เทียบแต้ม3ตัวบนนะครับแต้ม3ตัวบนก็จะมีแต้ม2 3 2 3 4 7 8 9นะครับ2 3 4 7 8 9จับไว้ 6 ชุดนะครับแต้ม2ก็คือ976นะครับ976 977 978 971 972 973นะครับใครชอบชุดไหนก็นำไปใช้งานนะครับ ส่วนที่ ทำเครื่องหมายถูกนี้นะครับ ที่แอดเคยบอกว่า คู่โต๊ดนะครับเดินยาวๆ20กว่างวดแล้ว ก็จะมี คู่โต๊ด เลขคงที่7 8 9 2แล้วก็6 3 5 1ก็เลยเป็นที่มาของเครื่องหมายถูกนี้คือ ถ้า คู่โต๊ดเราไม่พลาดก็จะเป็น976 971 973ที่แต้มสีไว้3จุด นะ ประมาณนี้นะครับ ครบกระบวนท่าเลยนะครับให้ดูหลายๆแง่มุมเลย ว่าตัวเลขถ้าพลาดแบบไหนมาแบบไหนนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งใครจะนำไปใช้งานที่ให้ถูกนะครับ เพราะว่าตัวเลขไม่มีใครรู้นะครับก็ต้องพยายามหาวิธี นะเพื่อให้ สมาชิกได้มีทางเลือกนะครับ ขอทุกท่านโชคดี สรุปก็คือ ถ้า9หลักร้อยชน4สูตร ชุดนี้หลัก10ชน7สูตรเราก็หาหลักหน่วยด้วย หาคู่โต๊ด นะครับในนี้ แล้วก็เทียบแต้มรวม3ตัวบนนะครับ ก็จะได้976 971 973ที่น่าสนใจ ทีนี้ถ้ามาตาม สูตรนี้ก็จะเป็น905 905นะครับ ดูแล้วในนี้10หน่วย บน ถ้ามาในตามนี้10หน่วยบนก็จะพลาดนะครับ10หน่วยบนหมายความว่า สูตร10หน่วยบนเนี่ย เขาจะไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้หมดนะครับเป็นไปได้หมด มีพลาดแต่ว่า ถ้าสูตร นี้ถ้าเทียบกับสูตรนี้ ก็เป็นไปได้นะครับ76มีนะครับ76มีนะ นี่76มี73ก็มีนะครับนี่73ก็มีนะ71ไม่มีนะครับในนี้ ก็น่าสนใจก็คือเนี่ย976แล้วก็973เนาะ ถ้าสูตรนี้มาครบนะ110หน่วย9 7 3 9 7 6ได้นะครับได้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งถ้าใคร ไม่ทันก็ย้อนหลังดูนะครับดูทีละ ขั้นตอนที่แอด วิเคราะห์ให้นะครับอาจจะมีโชคก็ได้นะครับขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนวันนี้พอสมควรวันนี้สวัสดีครับ